ดีจังเลยนะ
อันนี้อีกหูหนึ่ง
คันหู
นี่ป้าก็ดูอยู่
นี่หูหูซ้าย
เมื่อกี้น้องทำข้างมันปวด
ไหนพี่เปา
ก็ต้องสองหูมีกี่ข้าง
เออค่อยๆดูทีละนิดน
ปวดหู
เออไม่ปวดหรอกอย่าแอป
ะ ค่อยๆดูทีละนิดนะ
ไม่ต้องแอป เล่นละครเก่ง
อ่าเดี๋ยวขอเช็ดนิดเดียว โอเคเช็ดเช็ดนิดเดียวนะแล้วเดี๋ยวพอละ
ข้างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
เดี๋ยวเช็ดนิดนึงนะข้างนี้ไม่มากหรอกเนาะ
ข้างเมื่อกี้เยอะมากเลยอ้วน
อืม
นึกว่างูจะลอกคราบอยู่ในหู เลี้ยงงูไว้เหรอ
เดี๋ยวเช็ดเช็ดนิด
โอ้ดูที่
โอ้มีเหมือนกัน
เดียวแล้วเดี๋ยว
หู
อ้วนเดี๋ยวคุณหมอใช้ลมดูดเฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
พอละ เช็ดเช็ดนิดเดียวอืม
เขาลมดูดปล่อยก็ซึบขึ้นมาแล้ว
เจ็บ
ไม่เจ็บหรอกมันจักกะจี
เดี๋ยวเขี่ย
เนี่ยน้องจะได้ยินเสียงขึ้นนะ
โอ๊ยปวด
เขี่ยให้นิดเดียวแล้วเดี๋ยวพอแล้ว
เออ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 
นิ่งนิ่งนิ่งมันจะหลุดแล้วนิ่งนิ่ง
เอาตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอละอืม
ถ้าน้องไม่นิ่งมันจะไม่หลุดเด้ เหมือนเมื่อกี้เจาะเลือดยังเจ็บกว่าอีก
โอ๊ยเจ็บ
ไม่เจาะหรอกขอเช็ดนิดเดียวแล้วเดี๋ยวพอแล้วล่ะเนาะ โอเคยัง
มันแข็งไงลูก
เสร็จยัง
มันค่อนข้างแข็ง
ใกล้แล้ว
มันค่อนข้างแข็งลูก
ค่อยๆเอาทีละนิดเนาะ
มันได้ยินได้ยินดีขึ้นไงน้องจะไม่ปวดหู
โอ๊ยเจ็บ
โอ้
โอ
โอ้้ผู้โชคดี
คาบคาบออกหน่อยเดียวนะ อ่าขอดูทีละนิด
ผู้โชคดี
คันหู
นะ
เออหมดแล้วหมดแล้ว
คือข้างนี้เขาก็มีน้ำขังอยู่นะ
อ้าวเหรอครับ
โอ้น้ำจริงด้วย
นะเนี่ยเนี่ยเป็นน้ำที่ขังอยู่ข้าง
นี่ไง อ๋อ
มิ
หู
ค่ะ
กกี้ชอบเอาฟองไปใส่หู
ไม่ใช่
อ๋อ
สระผม
ไม่ใช่หรอก อันนี้คนละแบบกัน
โอ๊ย
คนละแบบน้ำมันขังในหูชั้นกลางอยู่
โอ๊ย
โอ้ดูที่คุณหมอ
เสร็จ
เอาตรง
มือเบา
ยัง
นี้แหละใกล้ละ
มาก
โอ๊ยเจ็บ
โอ้ก้อนใหญ่อ้วน
ใกล้แล้ว
เจ็บ
โอ้อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว
ใกล้แล้ว
โอ๊ยเจ็บ
มาแล้วมาแล้ว
อืมขอดูนิดเดียวแล้วเดี๋ยวพอละเนาะให้พักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอใช้น้ำช่วยให้มันนิ่งขึ้นเลยลูก
ให้พักแป๊บหนึ่งเอาไหม
เอา
อ่าได้ได้ อ่าถ้างั้นพักแป๊บหนึ่ง
อ่าพักเสร็จแล้วพอดีเลย
อ่า
เออเจ็บ
อ่าพอแล้วพอแล้วเห็นไหม
ดูดเฉยๆเป็นลมดูด
ฟังเสียงลมแป๊บหนึ่งให้ฟังเสียงลมบ้าง
เห็นไหม ตั้งใจฟัง
มีเสียงลมบ้างไหมล่ะ
เห็นไหมได้ยินดีขึ้นไหม
มีไหมมีเสียงลมบ้างไหม
อ่า
เห็นไหม
มีไหมอ่าเดี๋ยวพักแป๊บนึง
นะพี่เปา
เออคัน
อ่าพักแล้วคุณหมอพักแล้ว
อ่าพักแป๊บนึงพักแป๊บนึง
เจ็บ
พักแป๊บนึง
หมอยังไม่ได้ทำเลยลูก
โอเค อ่ะ
เออ
นะข้างนี้ก็จะคล้ายๆกันนะ
เหรอครับ
อ๋อมีเนี่ย
อืมข้าง
ข้างข้างนี้ไม่มีน้ำน้ำขัง
มีน้ำอยู่
จริงๆอาจจะมีนะแต่ว่ามัน
เอาเหรอครับ
บางทีถ้าไม่
อ๋อ